สวัสดีครับทุกท่านครับศรีสะเกษชาแนลครับ วันนี้ทำการทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Ricoh นะครับคุณผู้ชมครับ ทดสอบด้วยการต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้เจ้าตัว Anycast นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ก็คือตัว Anycast นะครับ เราเสียบสายเสียบ Anycast เข้าไปที่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหรือว่าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เสียบไฟเลี้ยงนะครับเจ้า เจ้า Anycast นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wireless หรือว่า Wi-Fi แล้วก็อีกสายหนึ่งจะเป็นเสียบไฟเลี้ยงนะครับเข้ากับเต้าโทรศัพท์มือถือแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่สีดำๆนะครับ เส้นสีดำๆคือไฟเลี้ยงนะครับ เสียบเข้าที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มันก็จะมีตัวปล่อย Wireless นะครับหรือ Wi-Fi นะครับปล่อยออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งมาเสียบเข้าที่ เต้าเสียบโทรศัพท์เพื่อเป็นไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็เปิดโทรศัพท์มือถือเราขึ้นมาแล้วก็ เข้าไปที่ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็จะเข้าไปที่สะท้อนหน้าจอนะครับบางยี่ห้อก็ เป็นการฉาย projection อย่างเช่นยี่ห้อหัวเว่ยนะครับมันก็จะมีภาษาอังกฤษขึ้นว่า projection นั่นเองคือผมตั้งเมนูภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อกันนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ Anycast ปล่อยสัญญาณ Wireless มาเข้ากับมือถือเราแล้วมันจับคู่กันนะครับก็เป็นการสะท้อนหน้าจอออกมายังโปรเจคเตอร์นะครับ ระบบเดียวกันนะครับระบบเดียวกับปล่อยออกจอทีวีนะครับคุณผู้ชมเป็นระบบเดียวกันนะครับ สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Ricoh ตัวนี้นะครับความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมน contrast ratio สองพันสองร้อย ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณแปดร้อย หรือว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ นะครับความละเอียดสูงทีเดียวนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นความละเอียดของ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับคุณผู้ชมดูลำแสงครับ ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาครับ Ricoh Projector ครับชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับความละเอียดสูงนะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดมากๆครับใน ความละเอียดตัว ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ตัวนี้นะครับโดยปกติโปรเจคเตอร์ทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ความละเอียด อ่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อย อ่าเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นั่นเองนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ แต่ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย หรือว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ เลยครับ ความสว่างนะครับหรือว่าแสงนะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับใช้ต่อกับโทรศัพท์มือถือนี่เยี่ยมมากเลยครับคุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โหนี่เป็นการฉายกลางวันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ภาพยนตร์การ์ตูนนะครับแล้วก็เป็นการฉายกลางวันถือว่าสุดยอดมากๆครับสเปคของเจ้า Ricoh Projector ตัวนี้นะครับนี่คือ Ricoh พี เจ ดับเบิลยู เอ็กซ์ สองหนึ่งสามศูนย์ นะครับความสว่าง สองพันแปดร้อย ลูเมน ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณแปดร้อย นะครับหรือว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ ครับ Contrast Ratio สองพันสองร้อย ต่อ หนึ่ง ครับ ดูภาพดูความคมชัดดูความละเอียดนะครับของเจ้า Ricoh ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณลูกค้าจากทางสระแก้วนะครับ ที่สั่งเข้ามาสั่งซื้อเข้ามาเดี๋ยว ผมทำการทดสอบเสร็จก็จะออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ ขอบพระคุณลูกค้าครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวด้วยดีเสมอมาครับ จากศรีสะเกษชาแนลครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ